บาลีไวยากรณ์แบ่งเป็นสี่ภาคคือ อักขรวิธีหนึ่ง วจีวิภาคหนึ่ง วากยสัมพันธ์หนึ่ง ฉันทลักษณะหนึ่ง อักขรวิธีว่าด้วยอักษรจัดเป็นสองคือ สมัญญาภิธาน แสดงชื่ออักษรที่เป็นสระและพยัญชนะ พร้อมทั้งฐานกรณ์หนึ่ง สนธิต่ออักษรที่อยู่ในคำอื่นให้เนื่องเป็นอันเดียวกันหนึ่ง วจีวิภาคแบ่งคำพูดออกเป็นหกส่วนคือ นามหนึ่ง อัพยยศัพท์หนึ่ง สมาสหนึ่ง ตัทธิตหนึ่ง อาขยาตหนึ่ง และกิจหนึ่ง เสียงก็ดี ตัวหนังสือก็ดี ชื่อว่าอักขระ แปลว่าไม่รู้จักสิ้นไปอย่างหนึ่ง ไม่เป็นของแข็งอย่างหนึ่ง อักขระที่ใช้ในภาษาบาลีนั้นมี 41 ตัวคือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ แปดตัวนี้ชื่อว่าสระ กะ ขะ คะ ฆะ งะ จะ ฉะ ชะ ชะ ญะ ตะ ถะ ทะ ธะ นะ ตะ ถะ ทะ ธะ นะ ปะ ผะ พะ ภะ มะ ยะ ระ ละ วะ สะ หะ ละ อัง 33 ตัวนี้ชื่อว่าพยัญชนะ อักขระเบื้องต้นแปดตัว ตั้งแต่อะจนถึงโอ ชื่อว่าสระ ในสระแปดตัวนั้น สระมีมาตราเบาสามตัว คือ อะ อิ อุ ชื่อว่ารัสสะ มีเสียงสั้น สระอีกห้าตัวอื่นจากนั้นคือ อา อี อู เอ โอ ชื่อว่าทีฆะ มีเสียงยาว สระที่เป็นทีฆะล้วน และสระที่เป็นรัสสะ มีพยัญชนะสังโยค และนิคหิตอยู่เบื้องหลัง ชื่อว่าครุ มีเสียงหนัก สระที่เป็นรัสสะล้วน ไม่มีพยัญชนะสังโยคและนิคหิตอยู่เบื้องหลัง ชื่อว่าลหุ มีเสียงเบา สระนั้นจัดเป็นคู่ได้สามคู่ คือ อะ อา เรียกว่า อวัณโณ อิ อี เรียกว่า อิวัณโณ อุ อู เรียกว่า อุวัณโณ อักขระที่เหลือจากสระมีกะเป็นต้น มีนิคหิตเป็นที่สุด ชื่อพยัญชนะ แปลว่า ทำเนื้อความให้ปรากฏ มี 33 ตัว แบ่งเป็นสองพวก คือ วรรคหนึ่ง อวรรคหนึ่ง ในภาษาบาลีนั้น พยัญชนะวรรคมี 25 ตัว คือ กะ ขะ คะ ฆะ งะ จะ ฉะ ชะ ชะ ญะ ตะ ถะ ทะ ธะ นะ ตะ ถะ ทะ ธะ นะ ปะ ผะ พะ ภะ มะ เพราะเป็นพวกเป็นหมู่กันตามฐานกรณ์ที่เกิด จึงเรียกชื่ออย่างนั้น พยัญชนะแปดตัวนี้คือ ยะ ระ ละ วะ สะ หะ ละ อัง เรียกว่า อวรรค เพราะไม่เป็นพวกเป็นหมู่กันตามฐานกรณ์ที่เกิด นิคหิตแปลว่ากดสระหรือกร คืออวัยวะที่ทำเสียง ฐานที่ตั้งที่เกิดของอักขระมี6คือ กันโถ คอ ตาลุ เพดาน มุทา ศีรษะหรือปุ่มเหงือก ทันโต ฟัน โอดโถ ริมฝีปาก นาสิกา จมูก อักขระ8ตัวนี้คือ อะอา กะขะ คะคะงะ หะ เกิดในคอเรียกว่ากันทชา อักขระ8ตัวนี้คือ อิอี จะฉะ ชะชะยะ ยะ เกิดที่เพดานเรียกว่าตาลุชา อักขระ7ตัวนี้คือ ตะ ถะ ทะทะนะ ระ และละอักษร เกิดที่ปุ่มเหงือกเรียกว่ามุทชา อักขระ7ตัวนี้คือ ตะ ถะ ทะทะนะ ละสะ เกิดที่ฟันเรียกว่าทันตชา อักขระ7ตัวนี้คือ อุ อู ปะ ผะ พะ พะมะ เกิดที่ริมฝีปากเรียกว่าโอฏฐชา เอ เกิดในสองฐานคือคอและเพดานเรียกว่ากันทตาลุโช โอ เกิดในสองฐานคือคอและริมฝีปากเรียกว่ากันโททโช พยัญชนะที่สุดวรรค5ตัวคือ งะ ยะ นะ นะ มะ เกิดในสองฐานคือตามฐานของตนของตนและจมูก มีชื่อเรียกว่า สกัฏฐานะนาสิกัฏฐานชา วะอักษรเกิดในสองฐานคือฟันและริมฝีปากเรียกว่าทันโตทโช กรที่ทำอักขระมีสี่คือ ชิวหามัชชัง ท่ามกลางลิ้นหนึ่ง ชิวโหปักคัง ถัดปลายลิ้นเข้ามาหนึ่ง ชิวหักคัง ปลายลิ้นหนึ่ง สกัฏฐานัง ฐานของตนหนึ่ง พยัญชนะที่หนึ่งและที่สองในวรรคทั้งห้าคือ กะขะ จะฉะ ตะถะ ตะถะ ปะผะ และสะ 11 ตัวนี้เป็นอโฆสะ พยัญชนะที่3ที่4และที่5ในวรรคทั้งห้าคือ คะคะงะ ชะชะญะ ทะทะนะ ทะทะนะ พะพะมะ และยะระละวะหะละ 21 ตัวนี้เป็นโฆสะ พยัญชนะที่มีเสียงไม่ก้องเรียกว่าอโฆสะ ได้แก่พยัญชนะตัวที่หนึ่งและตัวที่สองในวรรคทั้งห้าคือ กะขะ จะฉะ ตะถะ ตะถะ ปะผะ และสะ